โอเคทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับ แล้วก็กลับมากับช่อง Traidinonton ฮะ ก็คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นว่าตัวของ Candy Cone รอดไหมนะหรือก็พูดง่ายๆก็คือ Candy Cone อ่ะมันโอเคไหมสำหรับการ buff มาในรอบล่าสุดนะเพราะ Candy Cone หลักๆเลยมันมีการแก้บั๊กนะแล้วก็ คือจุดสำคัญเนี่ยสำหรับผมหลังจากนี้เนี่ยช่องของผมจะอธิบายในเวอร์ชันลิงให้รับทราบเลยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าผมอธิบายละเอียดเนี่ยมันจะไม่ค่อยใช่เหมือนช่องผมเท่าไหร่นะช่องผมขออธิบายเป็นแบบสั้นๆย่อๆเข้าใจง่ายๆนะ ก็โดยรวมเนี่ย Candy Cone เนี่ย มันมีการปรับเรื่องของ combo วงเวทนะอ่ะ นะนั่นแหละคือ combo แรกนะ นั่นคือสิ่งที่ทำให้ Candy Cone drop ลงนะก็คือมันเล่นกับวงเวทไม่ได้แล้วฮะ ก็ค่อนข้างน่าเสียดายฮะแต่ว่าก็ ผมก็รู้สึกว่าวงเวทมันค่อนค่อนข้างตก meta แล้วฮะก็ไม่น่าจะมีผลมากนะแล้วก็ตัวของ Candy Cone เนี่ยมันยังมีอ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของการลดคะแนนสัตว์เลี้ยง ตามเลเวลซึ่งจริงๆมันคือ เลเวลสิบห้ามันยังแต้มเท่าเดิมเพราะฉะนั้นหลังในการปรับรอบนี้สำหรับสัตว์เลี้ยงผมมองว่าไม่มีผลนะทำไปทำไมวะ <laughs> ทุกคนงงฮะทำไปทำไมนะ โอเคนะหลังหลังจากนี้ก็มีการปรับเรื่องของการแก้บั๊กแล้วก็ปรับแต้มฮะก็แค่นั้นฮะสำหรับเรื่องของคุกกี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงฮะบอกกันตามตรงว่า Candy Cone ปรับไม่เยอะมากฮะถ้าเทียบกับตัวอื่นเพราะว่า Candy Cone เนี่ยด้วยความที่ตัวมันเฉพาะทางอยู่แล้วแล้วก็ตัวมันค่อนข้างทำแต้มได้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แล้วนะโดยรวมผมก็เลยคิดว่าเขาก็เลยไม่ได้ดันเรื่องของตัวสัตว์เลี้ยงมากนะเขาเลยไปดันตัวของ base คุกกี้แล้วก็ตัวของ combo โบนัสมากกว่านะ ซึ่ง Candy Cone เนี่ยต้อง อ่าพูดในตามความเป็นจริงนะก็คือ Candy Cone เนี่ยณ patch ปัจจุบันเนี่ยด่านไม่เอื้อเลยนะไม่เอื้อเลยจริงๆนะเพราะว่าด่าน เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เนี่ย อ่ะขอพูด เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง กัน เอ็ม สอง เนี่ย ปิดตายได้เลยเพราะว่าเยลลี่น้อยมากนะ คือ เอ็ม สอง เนี่ยเยลลี่ปริมาณเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะถ้าเทียบกับ M อื่นถือว่าน้อยที่สุดด้วยซ้ำนะส่วน M ส่วน เอ็ม หนึ่ง เนี่ย เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเป็นด่านหมีลุงซึ่งจะทำให้เราเนี่ยจะต้องน่าจะต้องโดนบังคับให้เสียเยลลี่ทำแต้มหนึ่งชิ้นซึ่งเยลลี่ทำแต้มสำหรับเซต Candy Cone มันมีผลเยอะนะเพราะว่าเซตทำแต้มใน เซต Candy Cone เนี่ย เอ่อด้วยความที่เราเน้นปริมาณเยลลี่เนี่ยการที่เรา ไม่ได้ผลิตตัวของ เขาเรียกว่าไงคือถ้าเราแบบพลาดตัวของเอ่อปริมาณเยลลี่ไปอ่ะเราก็ค่อนข้างที่จะเสียแต้มหนักนะฮะเพราะว่า Candy Cone ด้วยความที่ตัวมัน ทำแต้มจากการเก็บปริมาณเยลลี่เนี่ย การที่คุณเสียสมบัติทำแต้มที่ผลิตเยลลี่ช่วย Candy Cone เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเสียหายอยู่นะดังนั้นผมก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นผัดสอง เอ็ม เอส Sugar ซึ่งก็ไม่มี sense เลยนะคือหลักๆเลยก็คือด้วยความที่ว่า อ่าไอ สมบัติในด่านนี้มันไม่เอื้ออยู่แล้วไงมันก็เลยไม่เหมาะนั่นเองนะส่วน เอ็ม สอง เนี่ยที่ไม่เหมาะเพราะว่า เอ่อ โครงสร้างด่านฮะ โครงสร้างด่านมันเยลลี่มันน้อยมากนะ มันก็เลยไม่เหมาะนั่นเองนะ แค่นั้นเลยนะ เอ็ม สาม ที่เหมือนจะดูดีสุดนะ ก็ไม่ได้แต้มดีฮะ แต้มมันไม่โอเคนะ เอ็ม สาม น่าจะดูดีสุดแล้วสำหรับเซตแคนดี้โคนนะ เพราะว่าเซตแคนดี้โคนในด่าน เอ็ม สาม เนี่ยสามารถทำได้ประมาณ แปดร้อยหกสิบ มั้งฮะ ผมก็จำไม่ได้ละ ผมไม่ได้ test นานฮะ เอาเป็นว่าประมาณนั้นละกันฮะ ก็ผัดสองผมก็เอา Amber Sugar มาเล่นเลยนะ เพราะว่าเอามา test เลยนะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงของแคนดี้โคนเนี่ย สัตว์เลี้ยงแคนดี้โคนมันสามารถให้เลือดกับผัดสองได้ประมาณสองครั้งนะ ซึ่งมันสามารถให้ Amber Sugar skill สุดท้ายทันได้นะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ในจังหวะนี้ก็สามารถแทนพวกเจ้ายูนิโคนิยูนิคอร์นได้นะ แต่ว่าอาจจะต้องดูดยื้อหน่อยนะ อย่างที่เห็นนะ โอเค ก็ skill สุดท้ายไปนะ ก็โดยรวมเนี่ยเห็นไหม แต้มไม่ถึง เก้าร้อย ล้านด้วยซ้ำนะ สำหรับเซตแคนดี้โคนนะ น่าบัดซบมากนะ โอเค ก็จบที่ แปดร้อยแปด ขออภัยฮะ แปดร้อยสี่สิบสี่ ล้านอ่ะ ก็แต้มเลขสวยเลยนะ แปดสี่สี่เก้าห้าห้า เนาะ โอเค งั้นเราไปที่ M-Land สอง กันนะทุกคนปะ โอเค เข้ามาที่ M-Land สอง นะฮะ ก็กลับมาที่ตัวของเซตแคนดี้โคนใน M-Land สอง กันบ้างนะ M-Land สอง ก็อาณาจักรที่ล่มสลายนะ ก็ผมจะใช้เป็นเซตทำแต้มล้วนเลยนะ ก็คือเป็นทำแต้มล้วนในฉบับของแคนดี้โคนนะ ก็คือเป็นสแปมเยลลี่นะ คือจริงๆเนี่ย เอ่อ จริงๆใครจะใช้ปอมปอมเชียร์ก็ได้ แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวของฟักทองประดับมันจะผลิตเยลลี่ได้เยอะกว่านะ คือด้วยความที่แคนดี้โคนมันไม่ใช่ตัวที่อยากได้เยลลี่แบบ burst นะ คือมันไม่ได้อยากได้เยลลี่แบบระเบิดนะ มันอยากได้แบบเยลลี่แบบถี่ๆ คือเน้นความถี่นะ ยิ่งถี่เท่าไหร่จะยิ่งได้สามารถ active skill ได้เร็วเท่านั้นนะ นั่นแหละคือตัวแคนดี้โคนมันอยากได้แบบนั้นนะ ซึ่งปอมปอมเชียร์มัน cooldown ค่อนข้างนานนะ ผมก็เลยรู้สึกว่า งั้นผมเล่นเป็นตัวของฟักทองประดับละกันฮะ เออ ฟักทองประดับน่าจะให้เยลลี่ได้ค่อนข้างถี่กว่านะ ผมก็เลยเลือกเป็นฟักทองประดับ Happy Party นะ โอเคเนาะ ก็ผัดสองผมใช้เป็นดอกบัวนะ เพราะว่าตัวมันเก่าดีนะ เออ คือจริงๆผมคุณจะใช้เป็นตัวอะไรก็ได้นะ แต่ว่าถ้าใช้เป็นตัว epic อย่างพวก Amber Sugar หรือสายไหมนะ ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนสมบัติ อ่า ฟักทองประดับเป็นพวก หรือไม่ก็ตัว แอปเปิล ก็ได้ฮะ ลูกโป่ง แอปเปิล เนี่ย เปลี่ยนเป็นตัวของสมบัติเติมระยะทางสักชิ้นหนึ่งฮะ แนะนำว่าเป็นเครื่องยนต์ดีกว่าสำหรับ Candy Cone นะ เพราะว่า Candy Cone เนี่ย การที่คุณเก็บเยลลี่เพิ่มมันก็สามารถทำให้ skill Candy Cone เพิ่มได้นะ ก็ถือว่าโอเคนะ จะใส่เป็นเครื่องยนต์ก็ได้นะ แต่ว่าโดยรวมผมก็คิดว่าไม่ต่างกันมากนะ เออ ก็รู้สึกว่าใช้เป็นดอกบัวก็ได้นะ จริงๆเนี่ยผมว่าจะใช้เป็นนักทอฝัน แต่ว่านักทอฝันมันตัวใหม่อ่ะคุณตัวใหม่อ่ะ เออ ด้วยความที่มันเพิ่ง buff มา patch นี้ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ใช้นะ เออ เพราะว่าผมกลัวจะไม่คนจะไม่มีเอานะ ก็นั่นแหละนะ ผมก็เลยขอเลือกที่จะใช้เป็นดอกบัวแล้วกันตัวที่มันใกล้เคียงอะ เออๆใกล้เคียงใกล้เคียงอะ คือจริงๆจะใช้เป็นยูนิคอร์นก็ได้นะ ยูนิคอร์นก็เล่นได้นะ ยูนิคอร์นน่าจะเล่นได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะ เพราะว่ายูนิคอร์นมันค่อนข้างที่จะทำระยะทางได้ดีนะ แต่ว่าผมขอเลือกเป็นใช้ ขอเออขอขอขออภัย ขอเลือกใช้เป็นดอกบัว เพราะว่าตัวมันค่อนข้างผลิตเยลลี่ได้นะ แล้วก็ตัวมันค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ ไม่ถึงกับแย่มากนะ โอเคเนาะ คือจริงๆ อย่างที่บอกแหละ ก็คือใช้เป็นพวกยูนิคงยูนิคอร์น Elderberry ได้นะ Elder อาจจะต้องเติมระยะหน่อย แต่ว่ายูนิคอร์นเนี่ยได้แน่นอนนะ โอเคเนาะ ก็แคนดี้โคนนะในด่านนี้ผมก็ ด้วยความที่ผมใช้เป็นทำแต้มรัวเนี่ย ก็แต้มค่อนข้างที่จะมาเร็วมากนะ แต่ว่าโดยรวมก็ยังถือว่าแต้มน้อยอยู่ดีนะ เออ โอเค ผมโดดที่เท่านี้น่ะสำหรับตัวของ อ่า น้องแคนดี้โคนน่ะ ก็เรียกเป็นผัดสองดอกบัวลงมาน่ะ ดอกบัวก็เหมือนเดิมน่ะ ดีดผีผาไปน่ะ คือดอกบัวเนี่ยด้วยความที่เรา เอ่อ มันเป็นตัวเก่าแล้วอะ ก็เข้าใจผมด้วยเนาะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะเป็นตัวเก่าแล้ว ผมคิดว่าหลายคนน่าจะปั้นไว้นะ ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าได้มาปัดฝุ่นนะ ดอกบัวนี่นานๆออกคลิปหนึ่งนะ ก็ให้เขามีซีนหน่อยแล้วกันนะ โอเคเนาะ จริงๆคืออยากเล่น skin ดอกบัวนั่นแหละนะ <chuckles> ยังรู้สึกว่าใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไรสำหรับ skin Legend อันนี้นะ ก็เลยขอใช้หน่อยนะ เออ พูดถึง skin เนี่ย ผมพูดไว้หลายแผ่นแล้วว่าผมจะแลกตัวของ skin ลำไย แต่ว่าไม่ได้แลกสักทีเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า skin ตัวใหม่ๆอ่ะสวยเกินนะ หรือแบบหลายๆตัวก็เป็นตัวอวยผมอย่างสเต็กเนี่ย สเต็กกับ Milky Way เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากนะ สเต็กกับ Milky Way เป็นตัวที่ผมอวยมากฮะ ผมก็เลยแลก skin มาก่อนเพื่อนเลยฮะ นั่นแหละนะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ลูกบาศก์ผมพูดผิดนะ สาเหตุที่ดาวเกลือผมไม่พอแลกลำไยสักทีนะ เออ ลำไยผมก็เลยไม่มี skin กับเขาสักทีนะ เออ จริงๆคือผมชอบ skin ลำไยมากนะ แต่ว่า skin อื่นมันก็เป็นตัวอวยผมอะ คือลำไยมัน skin สวยก็จริงแต่มันไม่ใช่ตัวอวยผม ผมก็เลยตัดสินใจเออ งั้นถ้าเราอวยตัวไหนเราก็เอาตัวนั้นละกันฮะ จบๆนะ จบปัญหาด้วยนะ เออ ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นอะไรสีสันไปนะ โอเค ก็ ผิดจบไปสำหรับดอกบัวนะ ก็เตรียม skin สุดท้ายนะ โอเค ก็ด้วยความที่ดอกบัวมัน skin สุดท้ายเนาะ ก็ ประมาณนี้แหละนะคุณ ก็จบที่แปดร้อยแปดสิบล้านนะ ก็ถือว่าทำแต้มได้ไม่ค่อย ไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่นะสำหรับตัวของในยุคปัจจุบันที่แต้มโดดไปพันล้านแล้วก็ แคนดี้โคนมันไม่เหมาะกับด่านนั่นแหละทุกคนเนาะ โอเค งั้นเราไปที่เซตสุดท้าย ขออภัยอะ เซตสุดท้ายนะ ก็ มาดูกันว่าเซตสุดท้ายจะเป็นเซตไหนเนาะ ก็ไป โอเค ก็เข้ามาที่ เอ็ม แลน สาม นะ ก็ เอ็ม แลน สาม เนี่ยผมก็จะเล่นเป็นเซตคล้ายๆเดิมนะ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนตัวของฟักทองประดับเป็นตัวของเครื่องยนต์นะ เพราะว่าด่านนี้ผมรู้สึกว่าแคนดี้โคนใช้เครื่องยนต์ได้ดีนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ทำให้ผลัดสองเนี่ยสามารถดึงแต้มได้นะ ก็เลยหยิบเป็นเครื่องยนต์ฮะ ส่วนผลัดสองผมใช้เป็น Amber Sugar เหมือนเดิมฮะ ไม่เหมือนเดิมสิ เพราะรอบที่แล้วเราใช้เป็นดอกบัวฮะ โอเคเนาะ ก็ตัวของ Candy Cone ในด่านนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นด่านที่ Candy Cone น่าจะโอเคที่สุดแล้วนะ โอเคนี่หมายถึงโอเคนะ ไม่ได้ทำแต้มได้ดีนะ เพราะว่าในโดยรวมเนี่ยผมรู้สึกว่าด่านนี้ Candy Cone มันยังไม่ได้ว้าว ไม่ได้เป็นตัว masterpiece ขนาดนั้นนะ เออ เป็นตัวที่ก็เล่นได้นะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดีนะ โอเคเนาะ ก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าตอนนี้ Candy Cone เนี่ยไปโดดเด่นตรงเดียวก็คือ Breakout นะ ซึ่งณปัจจุบัน Breakout มันเหมาะเล่นไหม สารภาพกันตามตรงว่าเบรกพันปีเนี่ย เบรกต้นไม้เนี่ยยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะ ก็น่าเสียดายมากที่ Candy Cone ยังไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าเบรกต้นไม้เนี่ยไม่เหมาะนะ ส่วนเบรกอย่างเบรกสตีเวีย ขออภัยฮะ เบรกดาวเคราะห์ของสตีเวียโนวาเนี่ย อันนี้ก็ไม่เหมาะเหมือนกัน เอ้าโลแตก คือด้วยความที่เบรกดาวสตีเวียมันตำแหน่งมันล็อกอยู่แล้วฮะ ก็เลยทำให้ Candy Cone มันไม่ไม่มีที่หลบนะ เออ หรือแม้แต่ไอเบรก ไอเบรกต้นไม้เอง เบรกต้นไม้เยลลี่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ก็เลยไม่เหมาะนั่นเองนะ เออ เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะ เออ ก็ถือว่า นะ น่าเศร้าฮะ <chuckles> Candy Cone ช่วงนี้ buff มาก็ค่อนข้างที่จะน่าเศร้าไปหน่อยครับ เพราะว่าด่านไม่เอื้อนั่นเองเนาะ โอเค ก็เตรียมขึ้น bonus time นะ ก็ bonus time เนี่ย เป็น bonus time ที่น่าจะน่าเกลียดที่สุดละนะ เพราะว่าเป็น bonus time ที่ถ้าเราไม่ได้ใส่เครื่องยนต์มาเนี่ย มันจะหลงทางได้นะ แต่ว่าวิธีดูง่ายๆเลยก็คือ คุณดูเส้นทางเลยว่าเส้นทางไหนมันแต้มเยอะสุดนะ นั่นแหละคือเส้นทางที่มันจะมีนาฬิกานะ โอเคเนาะ นั่นแหละนะ เส้นทางไหน คือดูยังไงว่าแต้มมันตรงไหนมันเส้นทางไหนมันแต้มเยอะ ก็ดูง่ายๆคือเยลลี่นะ คือเยลลี่เนี่ยมันจะมีตรงเหรียญกับตรงหมีชมพูนะ ให้เราไปตามหมีชมพูนะ แค่นั้นเลยนะ คือมันไม่ได้ยากอะไรนะตรงนี้ bonus time มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ ก็ถือว่าเป็นกิมมิคที่ทุกคนเผื่อใครไม่รู้นะ แต่ว่าที่จริงก็ควรรู้นะ <chuckles> คือก็ควรรู้นะ เพราะว่าค่อยๆเป็นเป็นตรงที่ช่วยได้เยอะเลยนะ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวน่าจะได้ skill อีกประมาณสักสองเซตไหม โอ้ เซตเดียวอ่ะคุณ โอเค ก็เรียกขึ้นมาสองลงมาเมื่อกี้นี้พลาดไอ้ cooldown นิดหนึ่งนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็พลาดนิดหน่อยนะ โอเคเนาะ ก็จบเมื่อกี้นี้ก็จบได้ไม่ถึงหกร้อยเหมือนเดิมนะ ตามสไตล์นะ เออ ก็เรียกเป็นภาษาสอง Amber Sugar เหมือนเดิมนะ ก็ด้วยความที่เราใช้เครื่องยนต์อยู่แล้วนะ นะ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็ด้วยความที่ด่านนี้มันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะ ถ้าเทียบกับ เอ็ม หนึ่ง อ่ะ เออ เอ็ม หนึ่ง มันไกลจริงแต่ก็แต่ว่ามันก็ยังไปถึงได้นะ แต่ว่านี่คือ แต่ว่านี่คือแบบ เอ็ม สาม มันระยะสั้นกว่าเยอะเลย แต่ก็มันก็น่าจะถึงกว่าได้นะ เพราะว่าด่านนี้ M ด่านนี้ขวดเลือดสี่อ่ะมัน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 ไม่ไม่ได้อยู่ไกลมากนะคือมันอยู่ใกล้ไหมมันก็ใกล้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใกล้ใกล้จนแบบเวอร์อ่ะเออใกล้จนแบบน้องวัวมันเก็บสี่หัวได้อะไม่ถึงขั้นนั้น แต่ว่าถามว่ามันไกลไหมก็ถือว่าใกล้นะถือว่าเป็นด่านที่ค่อนข้างไกลเลยนะ แต่ก็โดยรวมก็เป็นด่านที่ค่อนข้างปราบเซียนเหมือนกันนะเพราะว่าจุดโดดค่อนข้างที่จะหลายจุดค่อนข้างที่จะกวนเท้านะขออนุญาตนะกวนตีนนะจุดโดดหลายๆจุดเนี่ยเก็บเยลลี่ยากมากนะคือบางจุดเนี่ยเยลลี่อ่ะมันวางไว้สเปะสปะมากจนเราไม่สามารถเก็บครบได้อะหรือ โดดขั้นเออขออภัยอ่ะหรือแค่โดดข้ามผ่านอ่ะก็ยากเหมือนอะไรยากจะตายห่าอยู่แล้วอ่ะเราจะต้องมาไอ้นี่อีกนะ โอเค ก็โดดยื้อสุดท้ายไปนะย้ำว่าต้องโดดยื้อนะ เพราะว่าเซตแอมเบอร์ชูก้ามันต้องโดดยื้ออยู่แล้วนะ โดยปกตินะ โอเค ก็ในด่านนี้ผมก็ จบที่ประมาณนี้นะ อ่ะ จบที่ อุ้ย ถ้าเก็บ candy ได้ก็ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านนะโอเค งั้นเราไปเสิร์ฟตัวของแคคุกกี้แคนดี้โคนกันเนาะทุกคนไปกันเลย โอเค ก็เราก็เข้ามาสรุปตัวของเจ้าคุกกี้แคนดี้โคนกันเนาะ ก็แคนดี้โคนเนี่ย เรามาดู scoreboard ให้เต็มเต็มตาไปเลยนะ ก็จะสังเกตได้ว่าใน เอ็ม หนึ่ง เนี่ยไม่ติดฝุ่นนะ ไม่ติดฝุ่นเลยนะ ไม่มีเลยจริงๆนะ เอ็ม สอง เอ็ม สอง นี่ยิ่งหนักเลยฮะ เอ็ม สอง น่าจะเป็น M ที่หนักที่สุดแล้วมั้งของเซตตัวของแคนดี้โคนนะ และ เอ็ม สาม ก็ น่าจะไม่มีนะ เอ็ม สาม ก็ไม่น่าจะมีนะ ก็ถือว่าน่าเศร้าเหมือนกันฮะ เอ็ม สี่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  น่าจะเป็น M ที่น่าจะดีสุดละของเขาฮะ ก็ไม่มีเหมือนเดิมฮะ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าสรุปกันโดยรวมแล้วเนี่ย แคนดี้โคนเป็นตัวที่ถามว่าน่าปั้นไหมน่าปั้นนะ ถือว่าค่อนข้างที่จะน่าปั้นสำหรับ สำหรับผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วนะ เพราะว่าตัวมันจะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ น่าปั้นในกรณีที่คุณสร้าง ไอ ดี สำหรับในการทำตัว Epic หลายๆตัว หรือทำ Legend ไหวแล้วนะ ก็คือเป็น ไอ ดี ที่สามารถที่จะ เอ่อมีตัวอื่นในการลงชิงถ้วยแล้วนะอ่าในกรณีเนี่ยแคนดี้โคนก็น่าทำเก็บไว้นะ แต่ว่าในกรณีที่คุณแบบ เอ้ยพี่ผมเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะผมแบบอยากได้ตัว Epic แบกโหดแคนดี้โคนไม่ใช่คำตอบนะ ตัวอื่นยังดีกว่านะ โอเค งั้นคลิปนี้ผมขอปิดจบเพียงแค่นี้นะ เพราะว่าแคนดี้โคนมันสามารถสรุปได้แค่นี้จริงๆนะ มันเป็นตัวที่ มันเก่งแค่ใน สถานการณ์เฉพาะทางอยู่แล้วโดยทั่วไปนะ เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกอะไรนะ ก็ต้องไปดูกันอีกทีว่าเบรกที่จะอัปเดตมาใน patch หน้า จะเป็นเบรกอะไรนะ นั่นแหละคือตัวชี้วัดว่าแคนดี้โคนจะน่าปั้นไหมนะ ในฐานะตัว Breakout นะ โอเค งั้นเราขอปิดจบกันแค่นี้นะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย